อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้สวยมากเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งขาลายครับ
โอ้โหเป็นแบบนี้
ครับเห็ดแดงก่อครับหรือเห็ดก่อแดง ดอกสวยมากเลยครับ
ดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะ
ได้แบบนี้สัก10 ดอกนอกจากเปีย ครับทุกคนครับ โอ้ยคิดถึงแต่ก่อนเลยเนาะสาวเปีย ของเห็ดมันหมด ได้แบบนี้นะครับบ่าวไทย มีดอกสวยๆเลยครับ ดอกสวยเลยครับ โอ้ยดอกนี้ยิ่งสวยนะครับทุกคน โอ้โหดอกนี้น่ารักมากครับทุกคน โอ้โห ขา ทั้งตันทั้งใหญ่ครับทุกคน
โอ้สวยมากเลยค่ะ
ดอกนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ ดอกเล็กแต่ดอกสวย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 นะครับ เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นเดือนใหม่ของกรกฎาแล้วนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่วันที่ 1 ครับผม ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับพรุ่งนี้ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาพิกัดเดิมครับ มาป่าบ้านหนองเม็กครับผมตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากเมื่อวานไปเลาะหาเห็ดอยู่ป่าบ้านบกครับผม ได้แกงใหญ่เนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งแดงคามครับเมื่อวาน วันนี้ก็ วันก่อนเว้นไว้วันหนึ่งครับ ป่าบ้านหนองเม็ก วันนี้สาวเปียก็เลยชวนบ่าวไทยมา กลับมาเลาะหาเห็ดป่าเดิมครับ เพราะเราเว้นไว้วันหนึ่งเผื่อเห็ด ดอกเล็กดอกน้อยดอกที่เราไม่เห็นมันจะขึ้นมาใหม่ครับ เอาละครับทุกคน มารอลุ้นรอรับชมกับพวกผมนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ เห็ดแดงหนาครับ ดอกแรกแหกหมานของเรา
โอ้ยขายังใหญ่ค่ะ
น้องสวยเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกสวยๆนะครับผม โอ้ยดอกสี <coughs> ดอกนี้สวยมากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดอกยังอ่อนอยู่ค่ะ แต่ว่าดอกเขากำลังบานเนาะ
อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงครับ เห็ดไม่มีเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะเห็ดไม่มีเลยค่ะ
ดอกนี้สวยมากเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งขาลายครับ
เนี่ยสีต้องเป็นแบบนี้ค่ะถึงจะสวย
เห็ดขาวดินครับ โหยดอกน้องเล็กมาก เห็ดแดงครับ
โอ้ดอกสวยมากเลยนะคะ น่ารักว่ะ
เห็ดแดงก่อครับ หรือเห็ดก่อแดง ดอกสวยมากเลยครับ
ดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะ
ได้แบบนี้สัก10 ดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดขาวดินดอกนี้ก็สวยครับ ป้าทุกคนครับ โอ้คิดถึงแต่ก่อนเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ก่อนเห็ดจะหมด ได้แต่แบบนี้นะครับบ่าวไทยกับสาวเปีย มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ดอกแฝดด้วยครับ โอ้ยดอกนี้ยิ่งสวยนะครับทุกคน
อื้อฮือ
นี่น้องเล็กของเห็ดผึ้งดำครับ เจอ2 ดอกครับ ตรงนี้สาวเปียปกไว้เนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นดอกเล็กอยู่ครับ สวยๆนะครับ โอ้โหดอกน้องน่ารักมากครับทุกคน
<chuckles>
ครับทุกคนไม่คิดว่าสถานการณ์แบบนี้จะเจอเห็ด3 ดอกที่เดียวกัน โอ้ยังถือว่าฟ้าเป็นใจอยู่ครับ เอาสาวเปียเก็บ มีแต่ดอกสวยๆเนาะ
ค่ะกำลังออก
ไม่ต้องออกเยอะๆก็ได้เนาะสาวเปียออกให้เราได้เล็มถ่ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่หายไปเลยครับ ไม่มีเลย
อันนี้ดอกเริ่มบานแล้วเนาะบ่าวไทย
แต่ยังแข็งอยู่ครับ
ยังเอาได้ค่ะ
โอ้สวยๆเลยครับ โอ้ยดอกสวยๆครับ โอ้ย น้องสมบูรณ์มาก
ดอกเต็มเลยเนาะบ่าวไทย โอ้โหโดนแมลงกิน
ดอกน้องเริ่มแก่เนาะแต่ดอกน้องแข็งมากนะครับ เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ โอ้ยดอกน้องสวยมากโดนแดดดำเนาะสาวเปีย
โอ้ ค่ะ
เห็ดผึ้งดำดอกเล็กครับ เห็ดผึ้งมองดำครับ น้องโดนแมลงกิน
อือหือขายังสวย
เห็ดแดงเล็กครับ แกงอร่อยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดแดงข้างทางครับ
โอ้ดอกสวยมาก
โอ้ยเห็ดแดงสวยมากเลยครับทุกคน ดอกเล็กดอกจูมเขาครับ
แกงอร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยดอกสวยๆเลยครับ เห็ดแดงเล็กแบบนี้ชอบออกตรงดินแห้งๆเนาะตรงแปลนๆและดินก็ชอบติดน้องครับเพราะออกยากมาก
ค่ะ ตรงเป็นดินทรายดิน
เห็ดแดงหนาครับทุกคน โอ้ยดอกสวยมากเลยครับ
อุ้ย ขา
เห็ดแดงก่อสองดอกครับโอ้ยขา
ตันมาก
ทั้งตันทั้งใหญ่ครับทุกคน
โอ้สวยมากเลยค่ะ
ดอกนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ ดอกเล็กแต่ดอกสวย
เห็ดผึ้งขมค่ะ โอ้กำลังออกใหม่บ่คือสวยแท้
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลสรุปวันนี้ของบ่าวไทยกันครับทุกคน ไม่คิดว่าจะหมานก็หมานครับ <coughs> วันนี้ได้เป็นเห็ดผึ้งรวมๆเลยครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งดำครับ ที่ว่าหมานกว่าทุกเห็ดเลย หมานสุดเลยก็จะเป็นเห็ดผึ้งดำเนี่ยแหละครับ เห็ดแดงก่อก็ได้ประมาณ 3-4 ดอกครับ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายนะครับ ประมาณ 3-4 ดอกเหมือนกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะเป็นเห็ดขาวดินนะครับ เห็ดแดงเล็ก เห็ดแดงหนาครับ แต่ก็มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับ วันนี้ทุกคน ก็ ยังดีครับ ยังว่าได้ดีกว่าวันก่อนครับ วันก่อนบ่าวไทยกับสาวเปียมาเลาะ ไม่มีเห็ดเลยครับกลับบ้านตัวเปล่าคลิปก็ไม่ได้ครับ เหนื่อยมากวันนี้ก็เดินทุกดอนเลยครับ ดอนพระเหลืองเดินป่าบ้านหนองเอ้ยเดินหนองเม็ก เดินดอนกลางเดินคอกวัวเดินดอนห้วยโดน เดินทุกดอนเลยครับผม วันนี้เหนื่อยมาก ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ครับทุกคน เห็ดก็ไม่รู้จะยังไงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เป็นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับ มามาหายหายมามาหายหาย
ฝนตกก็จนดินแห้งแล้วค่ะ เห็ดยังไม่มีเลย
ฝนตกดินแห้งฝนตกดินแห้งจนว่า 3-4 รอบเนาะเดือนนี้ เห็ดก็ยังไม่มีครับ ไม่รู้จะยังไงไม่ใช่ว่าไอ้นี่บ่สาวเปียเห็ดมันออกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ออกยาวมาเลยต้นปีก็มาออกเขาบอกกันว่าเห็ดผีบ้าครับ ปกติเห็ดก็จะออกช่วงเมษาพฤษภาเนาะสาวเปีย
ค่ะ ช่วงหน้าฝน
ปีนี้เห็ดออกไวมากครับแล้วก็ช่วงแรกก็คือออกเยอะมากอย่างช่วงเห็ดละโงกเนาะ
เห็ดละโงก เห็ดบดดิน
ออกแบบเยอะแบบไม่เคยออกเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับทุกคนสาวเปียว่าใครก็บอกครับ สงสัยว่าออกเยอะเลยหรือเปล่าเยอะเกินไปเห็ดก็เลยหมดไปเลยผมว่า ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อครับทุกคนก็
รอดูไปเรื่อยๆค่ะ
รอลุ้นกับพวกผมเนี่ยแหละครับ รอติดตามคลิปครับได้รู้ข่าวสารรู้เห็ดออกแน่นอนว่าเห็ดอะไรออกเห็ดออกตอนไหนพวกผมก็จะบอกไว้ตลอดนะครับ บอกพิกัดไว้ต้นคลิปตลอด เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ